อ่าสวัสดีครับนะฮะผมหมอจุ๊บนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเราจะมาดูดวงจากโปรไฟล์กันอีกนะครับเพราะว่ามีถามมาค่อนข้างเยอะนะฮะผมก็จะทำเป็นตัวอย่างนะครับในลักษณะของการทำนายในคลิปให้ดูนะครับสำหรับคนที่ต้องการศึกษาศาสตร์ในการพยากรณ์จากรูปภาพหรือรูปโปรไฟล์นะครับอ่ะ มานะครับอันนี้นะฮะ ผมจะเอาจากลูกเพจนะฮะที่ส่งภาพมาถามนะครับในกรณีรูปโปรไฟล์เนี่ยเป็นรูปที่คนมองเห็นได้สาธารณะอยู่แล้วนะครับจึงสามารถเอามาเผยแพร่ได้นะครับนะฮะก็ขอเป็นวิทยาทานแล้วกันนะครับสำหรับลูกเพจหมอจุ๊บนะฮะอ่า ทีนี้ รูปนี้เวลาตีความตีความยังไงนะครับอันนี้จะผมจะบอกในลักษณะของอ่าการปิดการขายหรือลักษณะของการที่บ่งบอกว่าคนนี้จะเชื่อเราหรือสนับสนุนเราไหมนะครับซึ่งอาจจะเคยพูดไปแล้วนะฮะในบางคลิปนะฮะแต่อันนี้ก็คือทำคลิปมาเป็นเฉพาะเลยนะครับ ที่บ่งบอกว่ารูปโปรไฟล์แบบนี้จะส่งผลให้ปิดการขายยากหรือง่ายนะครับลูกค้าจะดีหรือไม่ดีนะจะดีลกับเราหรือไม่ดีลนะครับ อืม ถ้ารูปโปรไฟล์ของเราเนี่ยนะครับถ่ายติดคนแปลกหน้ามานะครับคนแปลกหน้าในภาพเนี่ยนะครับเนี่ยติดมากี่คนก็ตามเนี่ยนะครับ ให้เราดูเลยนะครับว่า มีคนหันหลังให้เรา เท่าไหร่หันหน้ามาทางเราเท่าไหร่อันนี้จะบ่งบอกถึงลักษณะของผู้สนับสนุนหรือการติดต่อเจรจาการปิดการขายที่เป็นไปได้หรือไม่ได้นะครับในกรณี อ่าให้ผมอ่าเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ง่ายเลยนะครับสมมุติว่า สมมุติว่าตัวเราเองเนี่ยนะฮะเป็นคนที่อ่าเป็นดารานะครับหรือเป็นศิลปินหรือเป็นนักบรรยายมืออาชีพนะครับเวลาเราไปถ่ายรูปเนี่ย เราจะไปถ่ายรูปกับ เอฟ ซี ของเรานะครับเวลาเราถ่ายเนี่ยเราจะถ่ายหันหน้ามาทางเดียวกัน นะฮะ เอฟ ซี จะหันหน้ามาทางเดียวกับเราบ่งบอกว่าเนี่ยเขาสนับสนุนเราเขาเป็น เอฟ ซี เรานะครับถ่ายวิ่งวงกว้างบางทีเป็นร้อยคนเป็นพันคนนะครับหันหน้ามา เอฟ ซี จะหันมาทางเดียวกับเราอันนี้บ่งบอกว่า นี่คือผู้สนับสนุนเรานะครับเท่ากับว่าคนที่หันมาทางเดียวกับเราเนี่ยคือคนที่เขาฟังเราหรือคนที่เขาเชื่อเราคนที่เขาสนับสนุนเรานะครับ ถ้าคนที่หันหน้ามาทางเราเนี่ยมีจำนวนอ่ะหนึ่งสองสามเนี่ยเท่าที่เห็นชัดๆนะ อ่าสี่อ่า ที่เหลือเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ยเยอะๆพวกเนี้ยเนี่ยติดใกล้ๆเนี่ยก็คือหันหันหลังให้เราหมดเลยนะฮะอันนี้บ่งบอกว่าเราปิดการขายไม่ได้นั่นเองนะฮะสมมุติว่าเวลาเราเจรจาติดต่ออ่าสมมุติเราทำเพจ นะฮะเราทำเพจแล้วมีลูกค้าติดต่อมาสิบคนอย่างนี้นะครับ มีโอกาสที่ในแปดคนนั้นจะถามเฉยๆแล้วไม่ซื้อ นะครับส่วนอีกสองคนอาจจะตัดสินใจซื้อนะครับคือบ่งบอกถึง การปิดการขายที่ทำได้ยากนั่นเองนะครับอ่าอันนี้ก็คือบ่งบอกว่าเนี่ยจำนวนคนที่ติดมาถ้าเยอะก็คือบ่งบอกว่าโอกาสที่เยอะกว่านะครับแต่ถ้าหันหลังมากกว่าคือบ่งบอกว่า โอกาสในการที่จะทำสำเร็จ นะฮะเวลามีงานเข้ามาหรือเวลาคนมาเสนอโปรเจกต์อ่ามีโอกาสเข้ามาจริงแต่ว่าเรา เราไม่สามารถที่จะคว้าโอกาสนั้นไว้ได้โอกาสนั้นลอยผ่านไปหรือบางทีเนี่ย อ่ากำลังจะมีโปรเจกต์งานหรือมีตำแหน่งงานบางอย่างว่างเข้ามานะครับแทนที่เราจะได้เรากลับไม่ได้นะครับหรือบางทีเราไปเจรจาติดต่อกับ ติดต่อกับเจ้านาย อ่าเราต้องการที่จะเลื่อนตำแหน่งเราต้องการที่จะโยกย้ายงานโอกาสมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ตามจำนวนคนที่หันหลังหันหน้าทันที นะฮะเช่น ถ้าเราไปคุยต้องการเปลี่ยนตำแหน่งงานอย่างเงี้ยแล้วคนหันหลังเป็นจำนวนมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนหันหลังแสดงว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะเจรจาสำเร็จ อ่าหัวหน้าจะฟังตามที่เราบอกบอกหรือเปล่านี่คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นส่วนอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หัวหน้าจะบอก หัวหน้าจะไม่ฟังเรา หรือไม่ตัดสินใจตามสิ่งที่เราร้องขออ่านะฮะอันนี้คือลักษณะของการดูนั่นเองนะครับทีนี้นะรูปแบบนี้นะครับก็คือบ่งบอกว่าเนี่ยกำลังคิดการใหญ่อะไรบางอย่างโปรเจกต์อะไรบางอย่างแต่มันยังไม่สำเร็จนั่นเองนะฮะเพราะมีสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นบนหัวแล้วแสดงเขามีแผนบางอย่างแต่ทีเนี้ยมันเหมือนมันยังติดอุปสรรคอยู่มันยังไม่สำเร็จโอกาสที่จะสำเร็จเป็นไปได้น้อยมากในสิ่งที่เรากำลังคิดอ่านะฮะอันนี้คือการตีความนะครับทีนี้ถ้าเราถ่ายติดคนแปลกหน้านะครับพยายามให้หันมาทางเดียวกับเราหรือง่ายที่สุดไม่ต้องติดใครมาเลยอันนี้คือเบสิกง่ายที่สุดเลย อย่าถ่ายติดคนแปลกหน้าถ้าจะถ่ายติดคนแปลกหน้าต้องมั่นใจว่าคนแปลกหน้าส่วนใหญ่หันมาทางเดียวกับเรานะฮะเช่นยกตัวอย่างเราไปดูละครเวทีเราไปดูคอนเสิร์ตเราไปเชียร์กีฬานะฮะแล้วเราเซลฟี่กับตัวกับเซลฟี่หน้าตัวเองเนี่ยจะเห็นคนด้านหลังเนี่ยหันมาทางเดียวกับเราอันนั้นคือ เอฟ ซี เราอัตโนมัติเวลาเราพูดอะไรเนี่ยคนก็จะเชื่อเราและทำตามที่เราบอกนะโอกาสสำเร็จก็จะสูงขึ้นตามนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอบคุณมากหากชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด ซับสไครบ์ ให้ช่อง YouTube หมอจุ๊บด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ